ช่วงนี้พบกับเด็กหนุ่มมหัศจรรย์ที่ขอมาถ่ายทอดบทเพลงเพื่อคุณแม่
ปัจจุบันตอนนี้ผมเรียนอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจเรียนอยู่ปี 2 สาขาการท่องเที่ยวครับ เมื่อ 7 ขวบนะครับ ผมขับรถจักรยานเมื่อตอนกลางคืน ผมไม่รู้ว่ารถมาตอนไหน ผมก็เลยพลาดชนครับทำให้สมองผมพัฒนาช้า และทำให้สมองข้างขวาได้เกิดพิการก็แตกครับ
หมอก็บอกว่าก้าวพัฒนาการเขาจะช้ากว่าเด็กปกตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้ยาแต่ให้แม่สอนลูกสอนในการพัฒนาการของเขาอ่ะให้เขามีสมาธิให้ดีแม่ก็เลยมาสอนเขา
ที่มารายการนี้เพราะว่าผมอยากแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่ แล้วก็ขยายกิจการให้กับพ่อแม่ครับ คือครึ่งหนึ่งนะครับห้องหนึ่งจะเป็นห้องเสริมสวยส่วนครึ่งหนึ่งจะเป็นห้องนอนครับไม่มีพัดลมไม่มีแล้วก็ไม่มีแอร์เหมือนร้านอื่นทั่วไปครับผมอยากจะเปิดกิจการอยากให้ร้านใหญ่กว่านี้ครับเพื่อจะได้รับลูกค้าได้สะดวกครับ ความสุขของผมนะครับคือผมได้เจอหน้าพ่อแม่ก็อุ่นใจครับอบอุ่นครับที่ผมได้อยู่กับครอบครัวครับ ฝีมือตัดผมของแม่ผมนะครับดีครับนี่ผมหล่อเพราะแม่ผมนะครับ
โอ้ ย้อนเวลาจากตอน7 ขวบ ไปประมาณกลายเป็นเด็กประมาณ2 ขวบอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
อ๋อตอนนี้เริ่มหายดีแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็หายดีแล้วครับ
หายดีแล้วนะสุขภาพดีนะ
ครับ
โอเคถามคุยกับแม่หน่อยก็เอาเสียงปรบมือให้คุณแม่ครับ แม่จ๋าสวัสดีครับคุยกับแม่หน่อยจ้ารุนแรงแค่ไหนคุณแม่ตอนนั้น
ฐานกะโหลกร้าวอะค่ะ ด้านขวา
อ๋อฮะ
นี่ค่ะร้าวค่ะแล้วก็มีเลือดคลั่งอยู่ข้างใน
อ๋อ ตอนนั้นคุณแม่ใจเป็นยังไงบ้าง
แย่มากเลยค่ะตอนนั้นค่ะ
แย่มากเลยนะแต่ในที่สุดลูกก็ฟื้นถูกต้องไหมแต่ไม่เหมือนเดิมตอนนั้น
ใช่ค่ะ คือแรกๆมาเหมือนเขาปกติแม่ก็คิดว่าคือเขาไม่มีอะไรเขา
อืม อืม
ก็ไปเรียนเป็นปกตินี่แหละค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ แต่หลังจากนั้น
หลังจากนั้นยังไงครับ
คุณครูเขาก็เลย ให้คุณหมอเขามาแบบคือจะมีคุณหมอเขาไปตรวจตามโรงเรียนอยู่แล้วทีนี้คุณหมอก็เลยบอกว่า น้องก้าวเขาพัฒนาการช้านะอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ค่ะ
ช้าขนาดไหนครับ
คือเขาช่วยเหลือตัวเองเรื่องเข้าห้องน้ำไม่ได้
อืม
ค่ะ
เหมือนเด็ก2 ขวบ
ใช่ค่ะคือจะล้างที่ว่าชำระล้างตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยเวลาถ่ายเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นคุณแม่ต้องมีกำลังใจมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องรวบรวมกำลังใจขึ้นมามากเลยใช่ไหมคุณแม่พอตั้งสติได้คุณแม่ทำยังไงครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเราต้องดูแลเขาทุกอย่างแล้วก็สอนเขาทุกอย่างที่ว่าจะให้เขาทำได้
แล้วพอเขาทำได้เองเขาดีขึ้นเขากลับไปเรียนได้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
คุณแม่ดีใจและภูมิใจกับตัวเขามาก
ภูมิใจในตัวเขาเพราะว่า
ค่ะ
สิ่งนี้จะไม่เกิดถ้าเขาไม่พยายามร่วมกับคุณแม่
ค่ะ
รู้ไหมที่เราเชื่อฟังคุณแม่เป็นของขวัญที่ดีมากเลยยอดเยี่ยมมากปรบมือให้น้องก้าวหน่อยครับผม และที่สำคัญปรบมือให้คุณแม่ด้วยแล้
ขอบคุณมากค่ะ
ว โอ้รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ เราจะได้ทำเพื่อคุณแม่ รู้สึกไง อยากบอกอะไรกับแม่บ้าง
แม่ครับ ผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดออกมาพูดเลยพูดเลยพูดอย่างที่อยากพูดพูดอย่างที่ใจรู้สึก
แม่ครับ ผมรักแม่นะครับ
ครับลูก
ครับ
วันนี้อยากได้ทุนเอาไปทำอะไรจ๊ะ
อยากขยายกิจการให้กับร้านเสริมสวยของแม่ครับ
ครับผมสักใช้ทุนสักเท่าไหร่ดี ตั้งใจไว้ไหมว่าเท่าไหร่ดีคำนวณไว้หรือยัง
คำนวณไว้แล้วครับ
สักเท่าไหร่ดีครับ
100,000ครับ
100,000 บาท
ครับ
ต้องทำให้เต็มที่นะ ถ้าอยากให้ร้านเสริมสวยคุณแม่ขยายขึ้นโอเคไหม
ครับ
สัญญานะ
สัญญาครับ
โอเค เอาล่ะเอางี้ดีกว่าผมว่าตอนนี้เนี่ยอยากได้กำลังใจจากคุณแม่ขอเชิญคุณแม่บนเวทีครับมากอดให้กำลังใจลูกหน่อยเลยเอาปรบมือคุณแม่หน่อยจ้า
หนูถือชื่อนะ หนูตั้งใจเอานะลูก ทำให้ดีที่สุดก็พอ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ เก่งหนูเป็นคนเก่ง
ไม่ เหยียบเท้าผมครับ
อ้าว อ๋อ
แม่
ลงให้พ่อเนี่ยอย่า แม่ก็ลงดีใจ
เฮ้ย ขอบคุณแม่มากนะคร
ค่ะขอับคุณมากค่ะ
บอ้าว สู้ๆมา เอาละบทเพลงที่จะใช้แข่งขันในวันนี้เพื่อตำแหน่งแชมป์เพลงนั้นก็คือเพลง
ทุกคนเคยร้องไห้ครับ ฉันไม่รู้เธอแบกรับเอา ไรไว้มากมาย เหมือนคล้ายๆเธอปวดร้าวที่ข้างใน แต่ฉันรับรู้ถึงความกดดันที่เธอกลั้นน้ำตาเอาไว้ ดูเหมือนเธอไม่ยอมให้ใครมองว่าอ่อนแอ จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมาเธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไป ในโลกใบนี้ ใช่ไหม อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้ร้องออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้วกวน ทุกคนก็เคยร้องไห้ ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที ว่าเธอคนนี้ยังสู้ไหว เธอบอกฉันว่าไม่มีใครเข้าใจหรอก ไอ้ความช้ำชอกที่เธอต้องเจอ แต่เธอรู้บ้างไหมไม่ว่าใครใครก็ต้องเคยน้ำตาล้นเอ่อ แม้จะดูว่าเขาเลิศเลอแค่ไหนก็ตาม จำได้ไหมวันแรกที่เธอเกิดมาเธอร้องไห้ มันสื่อความหมายว่าเธอจะก้าวต่อไป ในโลกใบนี้ ใช่ไหม อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้ ร้องออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้วกวน ทุกคนก็เคยร้องไห้ ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที ว่าเธอคนนี้ยังสู้ไหว อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้ร้องออกมา เธอจงเสียน้ำตาเพื่อเป็นการระบาย โลกใบนี้วกวน ทุกคนก็เคยร้องไห้ ให้หยดน้ำตาสื่อความหมายให้เธออีกที ว่าเธอคนนี้ยังสู้ ไหว ว่าเธอคนนี้ยังสู้ ไหว
น้องเก้า
ขอบคุณครับ
โอ้ โห
ช่วงหน้าพบกับนักร้องตัวจิ๋วที่มาฝากน้ำเสียงเพราะๆให้เราได้ฟังกัน และศิลปินบอยแบนด์ลูกทุ่ง New Country